สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เล่าข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> นะ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืน วิกแตกสิครับนะ วิกแตกสิครับ <laughs> ดูสิเห็นไหม คนเต็มเวทีหมดเลยโอ้โหล้นเลยเมื่อคืน นะ แล้วเมื่อคืนผมเล่าเรื่อง ที่บอสโจจะทำหนัง นะ เรียบร้อยอนุมัติเรียบร้อยแล้วติดต่อผู้กำกับ หนัง เรียบร้อยแล้ว คน มันไม่ใช่ทำง่ายๆมันก็ต้องวางโครงการไว้นะต้องหาผู้กำกับ คนเขียนบททีมงานกองถ่ายนะ แล้วก็ ประสานกันว่าจะเอายังไงแนวไหนนะก็เดี๋ยวก็ให้บอสโจเขาเป็นคนเล่าเรื่องให้ คนเขียนบทอะไร ฟังว่าจะเอาแบบไหนแนวไหนนะ ก็คงแนวลูกทุ่งเรานี่แหละนะหมอลำเรานี่แหละ เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะก็คงเล่าตั้งแต่ก่อตั้งวงดนตรีมานะ ต้องสมัยพ่อนะสมัยพ่อแม่ตั้งวงดนตรีมา ก็คงเล่าประวัติตั้งแต่นั่นแหละ แล้วก็มาเจออุ๋งอิงนะ มาเจออุ๋งอิง มารับอุ๋งอิงเป็นลูกบุญธรรมโอ้โหตอนนี้เราพุ่งเลยดวง พุ่งกระฉูดเลยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ต่างคนต่าง บุญหนักสักใหญ่กันทั้งคู่เลยมันมีบุญบารมีกันทั้งคู่เลยนะมาเจอกันน่ะช่วยกันส่งเสริม นะ แล้วก็ทำบุญกันตลอดคู่นี้นะ ทำบุญกันตลอด ทำบุญที่นู่นที่นี่นะไปกันเรื่อย เมื่อสองสามวันนี่ก็อุ๋งอิงก็เอาของ โอ้โห กี่เมตรไม่รู้ฟางมันน่ะ ไปถวายที่วัดอ่ะเห็นไหม ใจบุญสุนทานกันทั้งคู่เลย ไปที่ไหนที่ไหนก็ทำบุญ ยังอุ๋งอิงก็โรงเรียนเก่ากับบอสโจเห็นไหมที่ไปทำบุญกันน่ะ ตอน เมื่อปีที่แล้ว ก็ซื้อเครื่องกรองน้ำไปโรงเรียนเด็กตอนอุ๋งอิงเรียนตอนเด็กๆอ่ะเครื่องกรองน้ำนะเครื่องทำ น้ำเย็น เพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อนนะอยู่บ้านนอกมันร้อนเด็กๆอ่ะ โอ้โหมีน้ำเย็นๆกินนะมันชื่นใจนะ มันชื่นใจจริงๆนะมันร้อนๆมานี่ได้น้ำเย็นๆนี่ชื่นใจเลยนะ ทำบุญสุนทาน แล้วอุ๋งอิ๋งมาอยู่นี่นะใครใกล้ชิดเนี่ยนะ โอ้โหมีความสุขนะ ก็มีเงินมีทองใช้กันทุกคนแหละครับพูดง่ายๆนะภาษาชาวบ้านเรา ก็ได้ดีกันหมด นะ ดังเป็นพลุแตกกันหมดทุกคนนะมาอยู่วงสาวน้อยนี่คุณคำมอดเพิ่งมาอยู่ได้ 2-3 วันนี่ได้ข่าวว่าบอสโจจะ ออกเพลงให้เพลงแล้วเนี่ยฮะ แต่งเพลงให้เพลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อน เห็นไหม โอ้โห น้องโซเฟียนี่มานี่ดังกระฉูดเลยใช่ไหม น้องโซเฟียน่ะเห็นไหม ฝรั่งร้องหมอลำ <laughs> ฝรั่งร้องหมอลำ น่าเห็นไหมน้องโซเฟีย ก็เอาอย่างพี่อุ๋งอิ๋งตอนเขาประกวดร้องเพลงก็บอกว่าอยากจะเป็นแบบพี่อุ๋งอิ๋ง มีเงินได้ช่วยพ่อแม่นั่นน้องโซเฟียก็เคยพูดอย่างนั้นนะ แล้วก็มาอยู่กับบอสโจ นะ แล้วได้ข่าวว่า เดี๋ยวต่อไปก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์แน่ นะน้องโซเฟียแต่อายุมันยังไม่ถึงยังเด็กอยู่อ่ะก็เขาก็ว่าเรารออยู่ นะ รออีกสักพักหนึ่ง นะ ตอนนี้ก็โห เพลง cover ออกมานี่ สุดยอดเสียงดีนะครับ น้องโซเฟีย น้องฮักแพงโอ้โห ใครอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งก็มีแต่ความสุขความเจริญนะ ทรัพย์สินเงินทองก็ไหลมาเทมาดูแต่ละคนเห็นไหม ขนาด อยู่ถึง YouTube มาทำกันเนี่ยเห็นไหม ทุกช่องเลยโอ้โห ดังกันระเบิดเถิดเทิงเลย <laughs> ใครมาจับแตะต้องอุ๋งอิ๋งนี่โอ้ย มีแต่ความสุขความเจริญทรัพย์สินเงินทองก็ไหลมาเทมาเห็นไหม มันเป็นจังหวะจะโคนของเขานะ บุญพาวาสนาส่งให้พ่อลูกคู่นี้ได้มาเจอกันนะเห็นไหม ฟ้าบันดาลหรือสวรรค์ลิขิตก็ไม่รู้ <laughs> แล้วทุกคนก็ดูสิครับนะตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมานี่โอ้โห ดวงนี่พุ่งเลยสาวน้อยแต่แปลกนะฮะ FC ก็จัดอันดับกันทำไมไม่ติดเลยนะ สาวน้อยนี่ไม่ติดเลยนะ เพลงออกมาแต่ละเพลงก็แป๊บเดียวก็ดัง แต่ทำไม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไม่ติดอะไรเลย แปลกนะจัดกันยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เขาแบบนั้นเราก็ไม่รู้ นะ ยิ่งดังมากก็ยิ่งมีคนมาแซะมาอะไร นะ มาหาทำ คอนเทนต์แซะเขาอะไรเขา มันมีนะคนประเภทนี้นะ บางคนก็เห็นก็ได้นะ ดูถูกว่าเขา นะ เขาได้พวงมาลัยก็ว่าพวงมาลัยทิพย์มั่งอะไรมั่งดูที่คนเรา <laughs> มันจะว่ามันก็ว่าไปเลยคนเราเนี่ย ห้ามไม่ได้ มันแปลก อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นะ FC ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปเกี่ยวไม่ต้องข้องแวะกับเขา แล้วเมื่อวานนี้ก็คนโอ้โห บานตะไทยเลย ไปดูสิโอ้โห ทุกคืนทุกคืน ผมจะบอกให้นะ นี่พวกคอนวอยที่เขาตั้งเวที เขาบอกนะ ทีแรกก็จะทำเป็นสองผัด แล้วก็ให้พักผ่อนคอนวอยยังไม่ยอมเลย <laughs> เงินมันไหลมาเทมา <laughs> อยู่โอ้อุกอิงได้เงินน่ะได้เยอะอ่ะได้มากได้น้อยก็ไม่รู้แหละนะ ก็เอาไปให้นะอันนี้แดนเซอร์นะก้อนนี้แดนเซอร์ ก้อนนี้นักดนตรี ก้อนนี้คอนวอยนะนั่นเห็นไหม อันนี้ให้พ่อคนนู้นคนนี้นะ ดูสิ คนดี นะ ใจบุญสุนทาน ไปเจอคนแก่คนเฒ่าคนพิการก็บริจาคก็ให้เขานะ แล้วยังไปตลาดอะเห็นป่ะ ไปเห็นก็ร้องเพลงอ่ะ อุ๋งอิงก็เคยร้องเพลงมาก่อนใช่ไหมร้องเพลงตลาดนัดอะ เอาเงินไปให้เขานะไป แล้วก็ไปร้องเพลงให้เขาอีกดูสินั่นน้ำใจนะ อุ๋งอิงอ่ะดูน้ำใจสิเห็นไหม คนเราอ่ะไม่ต้องเลิศเลอไม่ต้องมากมายหรอกน้ำใจคำว่าน้ำใจอ่ะเห็นไหม ให้มากให้น้อยมันก็ชื่นใจ คุณไปให้คนที่อิ่มเอาข้าวไปให้คนที่อิ่มอ่ะ เขาไม่รู้ สึกอะไรหรอกแต่ถ้าคุณไปให้ เอาข้าวไปให้คนที่หิวสิ นั่นใช่ไหม โอ้โหยกมือท่วมหัวเลยคนที่หิวอ่ะนะ หิวท้องกิ่วเนี่ยได้ข้าวมากล่องเนี่ยโอ้โห กล่องเดียวก็ยืดอายุเข้าไปได้อ่ะเห็นไหมใช่ไหมคนที่หิวอ่ะคนหิวน้ำ นะ คุณเอาข้าวไปให้เขาเขาก็ไม่กิน ก็เขาหิวน้ำอ่ะใช่ป่ะ <laughs> โอ้ย ไปไหนไปไหนก็เห็นนู่นเห็นนี่ก็ ทำบุญทำทานมากน้อยอะไรก็ให้เขาซื้อของซื้ออะไรให้เขานะ ไอ้ยายก็ไปปลูกบ้านให้ยายเห็นไหม ยายคนนั้นน่ะไปปลูกบ้านให้หลังเล็กๆอ่ะ ก็ดีกว่าเก่าเยอะเลยแหละเห็นไหมล่ะก็ดีเลยเห็นไหม คนเราอ่ะ นะ ไม่ลืมบุญคุณคนนะ นั่นแล้วมันก็จะเจริญรุ่งเรืองเห็นไหม อย่างอุ้งอิงเห็นไหมใครมาอยู่ใกล้ๆคุณคำมอดมาอยู่ได้ 2-3 วันเนี่ยนะ FC อุ้งอิงนี่โอ้โห ช่วยกันอะไรกันนะ ก็ดีขึ้นมาเยอะใช่ไหม คุณคำมอดนี่ก็ ดีขึ้นมาอีกหน่อยอย่างไรใช่ไหม นี่มาอยู่ไม่ทันกี่วันเลยนะเนี่ย คุณคำมอดเนี่ย คนเราอ่ะ ได้มาใกล้ชิดอุ๋งอิงเนี่ยโอ้โห มีปังปังกันทุกคนนะ ตามๆกันมาเลยดังตามๆกันมา <laughs> ก็ว่าคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงขนาดยายขายที่ไปได้นะ คิดยังไงคิดถึงอุ๋งอิงท่องอุ๋งอิงอุ๋งอิงขอให้ยายขายที่ได้แล้วก็เอาเงินมาให้เป็นแสนเลย <laughs> ดูสิใช่ไหมขนาดยายน่ะ แล้วไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้เลยนะ FC อุ๋งอิงรุ่นแรกๆมานี่โอ้โห50 60 70 80 ไปดูได้เลย เอาเสื่อมาปูเอาเชือนหมากมานะ นั่งหน้า เวทีตำหมากโอ้ย อยากดูอุ๋งอิง นะอุ๋งอิงก็ลงเวทีมาน่ะมาหายายมากอดมาอะไรกันนะเห็นไหม ดูสิ เด็กอะ มันมีความกตัญญูมีรู้คุณคนนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถึงได้เอ็นดูอ่ะ อุ๋งอิ๋งนี่ไปถามสิไอ้ นักร้องเก่าๆหรืออะไรเนี่ยโอ้โหเอ็นดูอุ๋งอิ๋งหมด นะ เพราะไงล่ะ ทำตัวแบบเด็กบ้านๆนะเด็กบ้านๆอยู่บ้านกันเล่นๆซนๆแบบ เด็กบ้านเราเนี่ยลูกหลานเรานี่แหละ นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รักเขาก็เอ็นดู คนนู้นคนนี้เขาเห็นเขาก็ ชอบ แต่ไม่ต้องไปเปรียบน้ำเสียงเหมือนคนนู้นคนนี้หรอกนะเสียง จะหวานจะเพราะอะไรไม่ต้องไปเสียงมันเป็นของตัวเองนะ มันแนวของเขาแนวของอุ๋งอิ๋งมันร้องไปแบบนี้ไม่ต้องไปดัดให้เหมือนเสียงคนโน้นคนนี้ ใช่ไหม มันเป็นตัวของตัวเองแล้วคนมันไปฟังแล้วคราวนี้มันไปติดใจนะ ติดใจสำเนียงการร้องกัน ใช่ไหม และเดี๋ยวนี้นะแต่งเนื้อแต่งตัวโอ้โหจะบอกใครเชียว ไปดูที่เริ่มเป็นสาวแล้วหลานเราอ่ะฮะ แต่งตัวขึ้นโอ้โห แต่งตัวนี่สวย ลูกหลานใครไม่รู้ หลานผมหลานผม เดี๋ยวนี้นะหยิบชุดไหนมาให้แต่งนะโอ้โหขึ้นหมดเลยอุ๋งอิ๋งนี่ เริ่มจะสูงมาหน่อยละ สังเกตดูให้ดีอ่ะโอ้โห แต่งตัวหยิบชุดไหนมาใส่มาอะไรเนี่ยโอ้โห สวยงามนะ อยู่หน้าเวทีก็ เด่นเป็นสง่าและอีกอย่างหนึ่งนะ FC นะอย่าเท่าไปตีมือจะเท่าไปหยิกมือเขาเลยนะ เขาให้จับให้อะไรแล้วก็ เขาก็ยกมือไหว้อีกแล้วคุณจะไปทำอย่างนั้นมันไม่ดี นะมันไม่ดีไม่งาม ไม่ใช่ไม่ดีไม่งาม สำหรับตัวคุณนะ เขาบอกนู่นมันไปเล่นที่นู่นบ้านนู้นบ้านนี้นะเสียทั้งหมู่บ้านนะ อย่าถ้าไปทำอย่างนั้นเลย นะ เรารักเราชอบเราก็ทนุถนอมไว้นะ เราทนุถนอมเราส่งเสริมสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมเราก็ส่งเสริมเรามีงานมีการเราก็หามาดูเพราะเราชอบของเรานะ นั่น เราก็ส่งเสริมกันไป นะ โอเควันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ รักสาวน้อยรักอุ๋งอิ๋ง แล้วก็รักดิเรก Channel ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ